ใกล้ถึงอวสานน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ที่รัฐส่งเสริมมาตั้งแต่ปี 2551 โดยสถาบันบริหารกองทุนพลังงาน องค์การมหาชน หรือสพนเตรียมเสนอแผนลดการชดเชยน้ำมันจากเชื้อเพลิงชีวภาพ ซึ่งจะทำให้น้ำมัน E85 มีราคาแพงขึ้นอีกกว่า 7 บาทต่อลิตรในปี 2564 โดยจะส่งเสริมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 เป็นน้ำมันหลักในกลุ่มเบนซินและน้ำมันไบโอดีเซล B10 เป็นน้ำมันหลักในกลุ่มดีเซลในขณะที่การประชุมกบง.วันที่ 4 ธันวานี้จะมีวาระการส่งเสริมการใช้ไบโอดีเซล B10 โดยลดส่วนต่างราคาของ B20 ให้ถูกกว่าแค่ 50 สตางค์ต่อลิตร แหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าขณะนี้ทางสถาบันบริหารกองทุนพลังงาน องค์การมหาชน หรือสพน.ได้จัดทำแผนลดการชดเชยราคาน้ำมันจากเชื้อเพลิงชีวภาพส่วนใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยยังเหลือเพียงการปรับข้อมูลให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก AEDP ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน พพ.ที่ปรับปรุงใหม่เท่านั้นจากนั้นจะมีการนำเสนอคณะกรรมการ บอร์ด บริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีนายสนธิรัตน์ สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ทั้งนี้ในเบื้องต้นมีความชัดเจนแล้วในส่วนขององค์การส่งเสริมการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพจากเอทานอลหรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์นั้นจะผลักดันให้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 เป็นน้ำมันเบนซินหลักโดยจะยกเลิกการส่งเสริมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ที่ปัจจุบันใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอุดหนุนราคาอยู่ 7.38 บาทต่อลิตรส่วนน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 นั้นอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะยกเลิก แก๊สโซฮอล์ 95 หรือยกเลิกแก๊สโซฮอล์ 91 แหล่งข่าวกล่าวว่าผลจากการยกเลิกการชดเชยราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ในปี 2564 นั้นจะทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้นอีก 7.38 บาทต่อลิตรจากราคาขายปลีกณวันที่ 3 ธันวาคม 0.2562 อยู่ที่ 19.79 บาทต่อลิตรซึ่งประชาชนคงจะหันไปเติมน้ำมัน E20 ที่รัฐส่งเสริมให้เป็นน้ำมันพื้นฐานหลักแทน ทำให้ในที่สุดผู้ค้าน้ำมันคงจะยกเลิกการจำหน่ายน้ำมัน E85 โดยคาดว่า E85 จะเริ่มหายจากตลาดไปภายในปี 2564 หลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายการส่งเสริมน้ำมัน E85 มาตั้งแต่ปี 2551 แหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงานยังกล่าวถึงการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน กบง.ในวันที่ 4 ธันวาคม 0.2562 นี้ด้วยว่าที่ประชุมจะมีการพิจารณาแนวทางส่งเสริมการใช้ไบโอดีเซล B10 น้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ 10% ในทุกลิตร ให้ได้ตามเป้าหมายที่กระทรวงพลังงานตั้งไว้ อยู่ที่ 57 ล้านลิตรต่อวันในช่วงไตรมาส 2 ปี 2563 โดยทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน สนายแพทย์ กรมธุรกิจพลังงาน ทพ.และสถาบันบริหารกองทุนพลังงาน องค์การมหาชน หรือสพน.เตรียมนำเสนอมาตรการขยับส่วนต่างราคาไบโอดีเซล ทั้งน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ 100% B100 ดีเซล B10 และดีเซล B20 น้ำมันดีเซลที่ผสมน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ 20% ในทุกลิตร เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการใช้ดีเซล B10 มากขึ้นจากปัจจุบันมียอดการใช้ดีเซล B10 อยู่ที่ประมาณ 100,000 ลิตรต่อวัน โดยการขยับส่วนต่างราคาน้ำมันในกลุ่มดีเซลนั้น กระทรวงพลังงานจะเร่งดำเนินการให้เกิดความชัดเจนก่อนที่กรมธุรกิจพลังงาน เตรียมประกาศกำหนดลักษณะและคุณภาพไบโอดีเซล B100 ตามมาตรฐาน JAMA ปรับมาตรฐานไขมัน แว็ก ในส่วนของโมโนกลีเซอไรด์ปรับลดจากไม่เกิน 0.7% เป็นไม่เกิน 0.4% เพื่อให้ทุกคลังผลิตน้ำมันดีเซล B10 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 0.2563 และตั้งแต่วันที่ 1 มีคม 0.2563 เป็นต้นไปทุกสถานีบริการน้ำมัน ปั๊ม ทั่วประเทศจะต้องจำหน่ายดีเซล B10
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I